สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูพี่นิวค่ะ
ครูพิชาค่ะ
ค่ะสวัสดีวันอังคารนะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับวันอังคารช่วงเช้านะคะเด็กๆก็มาเจอกับคุณครูนะคะในรายวิชา
ค่ะ คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ
วันนี้นะคะเด็กๆนะคะสามารถร้องเพลงนะคะไปพร้อมกับคุณครูได้นะคะครูพี่นิว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเด็กๆดูคุณครูสักหนึ่งเที่ยวก่อนก็ได้นะคะลูก
ค่ะ
เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเพลงอะไรนะคะ คุณพี่นิวพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงๆยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงๆแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงๆกำมือไว้ใส่เอวแรงๆเป็นยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ
เด็กๆคงจะทำท่าทางได้นะคะคุณพี่นิว
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันสักหนึ่งรอบนะคะเด็ก
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเด็กๆลุกขึ้นยืนเลยนะคะเด็กๆสามารถร้องแล้วก็ทำท่าทางไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงๆยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงๆแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงๆกำมือไว้ใส่เอวแรงๆเด็กๆคิดว่าครูพี่นิวคิดว่าเด็กๆทำพร้อมกันไหมคะ
คิดว่าน่าจะยังไม่พร้อมนะคะ
ถ้ายังไม่พร้อมเดี๋ยวเราขออีกสักหนึ่งรอบนะคะลูกนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เริ่มเลยค่ะ ยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงๆยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงๆแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงๆกำมือไว้ใส่เอวแรงๆครั้งนี้คุณพิชาคิดว่านะคะคงจะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาปรบมือให้เด็กๆกันหน่อยค่ะคุณพี่นิว เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะ
นะคะเมื่อเราได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆตามคุณครูไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะคุณครูจะพาให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ
เกี่ยวกับอะไรนะคะ
ถ้าเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะกับการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะคะเดี๋ยวให้เด็กๆหยิบหนังสือ
เลขคณิตคิดสนุกนะคะ
เลขคณิตคิดสนุกมาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบมาแล้ว ให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้าที่38นะคะกับ39นะคะ สองหน้านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่38กันก่อนนะคะ
สำหรับหน้าที่38นะคะก็คือกิจกรรมการเปรียบเทียบจำนวนนะคะลูกเด็กๆดูภาพสิคะว่าด้านหน้ามีทั้งหมดกี่ภาพคะ
การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ด้านหน้ามีทั้งหมด4 ภาพนะคะ
4 ภาพนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กเขียนตัวเลขอาราบิกนะคะตามจำนวนภาพนะคะคุณพี่นิวในช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลูกว่าในสี่ภาพด้านหน้าจะเป็นรูปอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
สำหรับรูปแรกนะคะก็เป็นรูป
กาน้ำนะคะเด็กๆลองนับดูนะคะว่ากาน้ำมีจำนวนกี่ใบนะคะก็มี1
กาน้ำนะคะ 2
2เด็กๆก็เขียนเลข2อาราบิกลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้าได้เลยนะคะ
นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะคะแก้วน้ำนะคะ
แก้วน้ำมีทั้งหมดกี่ใบคะนับเลย 1 2
เด็กๆนับนะคะ1 2 3เด็กๆก็เอาเลข3มาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะลูก
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปเป็นขวดนะคะเดี๋ยวเรามานับว่าขวดมีกี่ขวดนะคะ1 2 3 4มีทั้งหมด4ขวดเด็กๆก็เขียนเลข4ลงในช่องสี่เหลี่ยมข้างหน้าเลยนะคะ
ต่อไปเป็น หม้อนะคะ หม้อนะคะเด็กๆดูสิคะว่าหม้อมีจำนวนเท่าไหร่ก็คือมีจำนวน1ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆก็ เขียนเลข1ลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆดูรูปภาพด้านหลังได้เลยนะคะลูกเด็กๆสามารถนับนะคะรูปภาพด้านหลังนะคะมีทั้งหมด4ภาพเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เหมือนกันเลยนะคะกับด้านหน้าเมื่อนับจำนวนภาพแล้วเด็กๆก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะคะ
เมื่อเด็กๆนะคะดูนะคะเขียนตัวเลขทั้งด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วนะคะคุณพี่นิว
ค่ะ
เด็กๆก็ดูนะคะว่าจำนวนตัวเลขนะคะอันไหนเท่ากันเด็กๆก็สามารถโยงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ไปหาด้านหลังได้เลยนะคะลูกเมื่อเด็กๆโยงแล้วนะคะเด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะลูก
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะด้านล่างค่ะ
เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะทุกครั้งที่ทำงานเสร็จเลยนะคะเด็กๆต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่39กันนะคะหน้านี้นะเด็กๆเปิดเลยนะคะคลิกเลย เป็นกิจกรรมการเปรียบเทียบจำนวนเหมือนกันก็บอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันนะคะนี่ก็คือใส่ตัวเลขมาให้เราแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะมีทั้งตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแค่เด็กๆดูจำนวนแล้วก็โยงเส้นนะคะ
นะคะเด็กๆสามารถนะคะเมื่อโยงเส้นเสร็จแล้วเด็กๆสามารถระบายสีภาพนะคะให้สวยงามได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ระบายสีภาพให้เหมือนกับภาพจริงๆเลยนะคะคุณพี่นิว
ภาพจริงๆเลยนะคะ
อันนี้ไม่ได้ยากเหมือนกันนะคะ
เมื่อเด็กๆโยงภาพเสร็จแล้วนะคะระบายสีให้สวยงามระบายสีเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วทั้งสองหน้านะคะให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับการบ้านนะคะส่งกลับมาในกลุ่มนะคะครูพิชาแล้วก็ครูพี่นิวรอดูการบ้านของเด็กๆอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับในเล่มนะคะเลขคณิตที่สนุกเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้คุณครูยังมีอีกหนึ่งเล่มนะคะมาฝากเด็กๆนะคะก็คือสนุกกับตัวเลขนะคะลูก
วันนี้ สนุกกับตัวเลขนะคะ
เมื่อหยิบมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเปิดไปหน้าที่30นะคะแล้วก็หน้าที่31นะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่30กันก่อนนะคะ
หน้าที่ 30
วันนี้นะคะก็จะเป็นคำเปรียบเทียบนะคะไกลกับใกล้นะคะลูก
ค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเราจะมองเห็นมันเล็กว่าใหญ่คะคุณพี่เนว
มันก็จะ
ใหญ่ใช่ไหมคะแต่ถ้าว่าไกลออกไปถ้าเรามอง
ใหญ่ มองไกลๆก็จะเป็นเล็กลง
ก็คือจะเล็กนะคะอันนี้สำหรับคำเปรียบเทียบนะคะไกลกับใกล้นะคะลูก
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เด็กๆดูสิคะว่า ภาพด้านล่างนะคะสองภาพก็คือจะมีผู้หญิงกับสุนัขอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าโต อยู
อยู่
่
เด็กๆคิดว่า
จุดจุดจุด กับมานีใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าเจ้าโตจะอยู่ใกล้ว่าไกลกับมานีคะ
มานี่ ภาพแรก ภาพแรกก็คือเจ้าโตจะอยู่ ไกล
ใกล้ใช่ไหมคะ
กับมานีใช่ไหมคะ
เด็กๆสามารถเอาคำว่าใกล้นะคะมาเติมได้นะคะในจุดๆที่ว่างอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วอีกภาพหนึ่งเด็กๆดูสิคะว่าสุนัขเลยออกไปแล้วใช่ไหมคะคุณพี่นิว
เดินออกไปจากมานีแล้วนะคะก็คือเจ้าโตอยู่
จุดๆมานี
จุดๆมานี
สำหรับคำนี้ก็คือเด็กๆสามารถเติมได้คำว่า
ไกล
ไกลนะคะเอามาเติมในช่องว่างได้นะคะลูก
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
สำหรับด้านล่างนะคะเด็กๆดูซิมันจะมีตัวเลขอยู่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเรียงเลขนะคะจากมากไปน้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะคะคุณพี่นิวว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ก็จะมี8 6 1
6 1 3 9 5 2 0 4 7เด็กๆก็ดูสิคะว่าเลขที่มากคือมากสุดคือเลขอะไรเด็กสามารถเขียน
5 ใช่แล้วเขียนลงไปด้านล่างได้เลยในช่องแรกนะคะเลขที่มากที่สุดเรียงไปหาจนถึงน้อยที่สุดนะคะ
และ ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับการเรียงตัวเลขนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเด็กทำในหน้าที่30เสร็จแล้วนะคะเด็กอย่าลืมนะคะด้านล่างเด็กเขียนชื่อนะคะนามสกุล
ชื่อนามสกุลชั้นนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะเป็นวันที่เดือนพ.ศ.นะคะ
ชั้นนะคะ อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะลูก
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะสำหรับในช่องนะคะที่เป็นรูปภาพเด็กสามารถระบายสีภาพได้นะคะ
ใช่นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูในหน้าที่31กันนะคะ สำหรับในหน้าที่31ก็คือเป็นเส้นจำนวนนะคะ1ถึง10นะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับรูปเลขเด็กๆดูนะคะว่า จะเป็นเส้นจำนวนโดยที่เขาจะมีการเขียนตัวเลขให้เราแล้วใช่ไหมคะ โดยเริ่มจากจุดก็คือ0นะคะแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เด็กๆดูในเส้นจำนวนนะคะด้านล่างก็คือ1ถึง20นะคะก็จะมีการเขียนตัวเลข0ถึงตัวเลข20นะคะ สำหรับในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเด็กๆดูนะคะว่าเขาบอกว่าให้เราโยงเส้นใน
จำนวนตามตัวเลขที่กำหนดนะคะ
เด็กๆดูสิคะว่าสำหรับในตารางด้านบนเลยนะคะก็คือจะมีตัวเลข0ถึง10เหมือนเดิมนะคะคุณพี่นิวแล้วให้ โยงนะคะช่วงในเส้นก็คือเลข0ถึงเลข2ก็คือด้านบนจะเป็นเลข2นะคะแล้วก็2ไปถึง5ก็คือจะอยู่ในช่วง3นะคะก็คือ2บวก5บวก3เท่ากับ5นะคะ แล้วเด็กๆดูสิคะในอันตรงกลางเลย
ใช่ค่ะ
จะมีตัวเลขให้เราอยู่แล้วก็คือ0ถึง10ใช่ไหมคะ โดยเขาบอกว่าให้เรา โยงช่วงเส้นใช่ไหมคะก็คือเลข3เพราะฉะนั้นเราจะโยงถึงเลขอะไรคุณพี่นิวก็คือโยงเลข0จนถึงเลข3
แล้วก็เลข3จน
ถึงเลข7นะคะก็คือ3บวก4เท่ากับ7นั่นเองนะคะอันนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะ สำหรับอันสุดท้ายค่ะก็คือ4นะคะก็คือ0ถึงเลข4นะคะแล้วก็เลข4ถึงเลข9นะคะก็คือ4บวก5นะคะ ต่อไปนะคะลูก
ดูด้านล่างนะคะ
ด้านล่างแล้วนะคะก็บอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขใต้เส้นจำนวนนะคะแล้วก็โยงช่วงในเส้นจำนวนตามตัวเลขที่กำหนดนะคะเด็กๆดูจะมีอยู่2ช่องใช่ไหมคะก็คือ3บวก3ขั้นตอนแรกเลยก็คือในเส้นจำนวนยังไม่มีตัวเลขเลยใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องเขียนตัวเลขก่อนก็คือเริ่มจาก0จนถึง10นะคะ แล้ว อันแรกเลยก็คือ3เราก็โยงช่วงจากเลข0จนถึงเลข3นะคะแล้วก็บวกอีก3ก็คือเลข3จนถึงเลข6นะคะ
3บวก3เท่ากับ
6ค่ะสุดท้ายนะคะก็คือ5บวก2อันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะคุณพี่เนวก็คือให้เด็กๆเขียนตัวเลขนะคะ0ถึง10นะคะ
แล้วก็โยงจาก0จนถึง
5นะคะแล้วก็จาก5จนถึง7นะคะก็คือ5บวก2เท่ากับ7นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กอย่าลืมเขียนชื่อนะคะนามสกุลแล้วก็ชั้นด้านล่างนะคะ
นะคะ
ด้านบนก็คือเด็กเขียนวันที่นะคะ
ด้านบนพิมพ์วันที่เดือนพศนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วทั้งสองหน้านะคะ เด็กๆถ่ายรูปคู่กับตัวเองนะคะ ส่งกลับมาในไลน์กลุ่มห้องนะคะครูพิสาแล้วก็ครูพี่นิวรอดูอยู่นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ค่ะ
คุณครูก็ต้องขอจบนะคะ การเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เด็กๆคอยติดตามนะคะว่าคุณครูนะคะ จะมีการเรียนการสอนนะคะ แบบไหนมาให้เด็กๆได้ดูกันอีกนะคะเด็กๆต้องคอยติดตามกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย